สวัสดีทุกคนครับผมและนี่ก็คือสิ่งของประหลาดที่เพิ่งเข้ามาร้านเราใหม่ๆสดๆนะครับเราจะไปแกะกล่องพร้อมๆกันเลย ไปดูพร้อมๆกันครับตัวนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมดูหน้ากล่องแบบนี้มากล่องกระดาษแบบนี้เลยนะครับ CM 350 เวอร์ชัน Airsoft กันตัวนี้หน้าตาเป็นไงไปแกะดูพร้อมกันครับ ว้าว ครับโอเค โอ้ feel จับนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ feel จับนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ มี loader แถมให้นะครับ โอเคนะมีปลอกให้1อันนะครับ วิธีโหลดนะครับผมวิธีเปิดตัวฝาโหลดนะครับผมก็แค่ดันนี่นะครับดันเข้าไปนะทางฝาแล้วก็ตรงนี้นะครับเขาจะเปิดขึ้นนะครับอีกทีนึงนะ ดันเข้าไปนะครับดันเข้าไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็กดปึ๊บ กดยากนิดหนึ่ง นะครับประมาณนี้แล้วก็ใส่ ตัวลูกเข้าไปนะครับ แนะนำให้ใส่ลูกก่อนนะครับ อย่างนี้นะฮะ โอเคนะฮะแล้วเราก็จะชักนะครับ นะครับผมวิธี reload นะครับผมก็ง่ายๆนะครับในกล่องเขาจะแถมตัว loader มาให้นะครับแล้วก็เราก็จ่ออย่างนี้แล้วเราก็กดปั๊บอย่างนี้เลยนะ ก็กดลงไปจนกว่ามันจะกดใส่ไม่ได้ก็ถือว่าเต็มนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ ใส่ลูก reload ได้เลยครับ นี่นะ ไปลุยกันครับว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ เห็นนะครับผมกลุ่มกระสุนเนี่ยก็จะเกาะอยู่3ลูกแล้วก็ค่อนข้างที่จะเจาะได้แรง นะครับผมประมาณนี้เลยนะเท่าที่คุณเห็นใน GoPro นะครับอีกอันหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับ M350 Cyma ลูกซอง shotgun ตัวนี้นะครับผมก็สามารถทักเข้ามาได้เลยที่ Line @bbtoy888 นะครับผมอีกครั้งนะครับ Line @bbtoy888 หรือช่องทาง LAZADA ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมจะมีอะไรเดี๋ยวก็ติดตามกันดูแล้วกันนะครับวันนี้มาแค่นี้สั้นๆพอครับขอบคุณครับ